คน มัน
ช่วยกด sub สู่ ร้อยห้าสิบ subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับดำเนินเจดีและ ชีวิต คนสร้างทางและท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อกัน เดี๋ยวจะพาขึ้นขบวนเจ็ดหนึ่งกรุงเทพอุบลนะครับลงกันที่โคราช มาแล้วครับ มาแล้ว ครับ กรุงเทพอุบล ขบวนเจ็ดหนึ่งครับเราไปคันนี้นะครับ ป่า ครับเดี๋ยวเราพามาดูภายใน ขบวนเจ็ดหนึ่งนะครับนี่คือบรรย นี่คือบรรยากาศภายในรถนะครับ ที่ คนเดินทางจาก กรุงเทพไปอุบลนะครับ นี่คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศภายในรถนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็คือ บรรยากาศภายในรถแอร์นะครับ ในขบวนนี้จะมี ตู้แอร์ปรับอากาศอยู่หนึ่งตู้นะครับ การเดินทาง แล้วก็ นี่ครับ นี่ก็เป็น ภายในขบวน เจ็ดสิบเอ็ดนะครับภายในตู้ปรับอากาศชั้นสอง นี่ก็จะเป็น ห้องกขรตอน กลับมาจากอุบลจะขับกลับกรุงเทพก็จะ ฝั่งทางนี้นะครับ ครับ ได้เวลาออกจากอยุธยาแล้ว ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ถึงโคราชแล้ว เตรียมลงสถานีรถไฟโคราชดีกว่า ครับ ในที่สุดขบวน เจ็ดสิบเอ็ด ก็มาถึง สถานีรถไฟโคราชแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เตรียมออกเดินทางต่อไปยังอุบลราชธานี ครับเป็นบรรยากาศที่ สถานีรถไฟโคราช ครับ ในสุดเราก็มาถึงสถานีรถไฟโคราชแล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราด้วยนะครับ